อุปสงค์และอุปทานนะคะ คือความเต็มใจและความสามารถของผู้ซื้อในการจ่ายเงินซื้อสินค้า ฉันอยากซื้อ ฉันพอใจจะซื้อในปริมาณเท่านี้ ในระดับราคาเท่านี้นะคะ แต่เป็นการกระทำหรือการเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น เพราะราคามีโอกาสเปลี่ยน ได้ ซึ่งกฎของอุปสงค์ก็คือเมื่อราคาสินค้า ต่ำลง การซื้อสินค้าก็จะมีโอกาส เพิ่มขึ้น นะคะ แต่ในทางกลับกัน ถ้าราคาสินค้า สูงขึ้น ผู้บริโภคก็จะซื้อ ลดลง เพราะฉะนั้นอุปสงค์ ถ้าราคาสูง การซื้อจะ ยังไงคะ กดกดของมันกดกด เอาแค่กด ถ้าราคาสูง เอาราคาเริ่มนะคะ หนูอย่าพูดว่า ความต้องการซื้อเอ่อสูงนะ อย่าใช้คำว่าความต้องการซื้อสูงในในการอธิบายกฎนะคะ ต้องใช้คำว่าราคาสูง เพราะการเปลี่ยนแปลงความต้องการซื้อของคนขึ้นอยู่กับราคา ถ้าเมื่อไหร่ราคาสินค้าสูงขึ้น ความต้องการซื้อก็จะ เป็นยังไง โอ้ยหายไปไหนแล้ว ราคาสูงความต้องการซื้อก็จะ ลดลง นะคะ แต่ถ้าราคา ต่ำหรือราคาถูกลง ความต้องการ ก็จะเพิ่มขึ้น เอาแค่ตรงนี้ก่อนนะคะ เอาแค่กดก่อน อ่า ใช่ อัศยา มานะคะ แคบ <laughs> เห็นครูออนแล้วเมื่อกี้ โอเคเนาะ แต่ถ้าเป็นอุปทาน หนูก็แค่มองกลับกันเลย แต่ว่ามองในมุมของผู้ขายนะคะ อันนี้ก็คือกรณีราคาสูงราคาต่ำนะคะ แต่ถ้าในมองในเชิงของผู้ขาย เรามองในเชิงของผู้ขาย ถ้ากรณีที่มองในเชิงผู้ขายนะ ราคาสูง เสนอขายเพิ่มขึ้น ราคาต่ำ เสนอขายลดลง ราคาต่ำขายลดลง ราคาสูง ขาย เพิ่มขึ้น ถ้ามองในทิศทางของลูกศรอันนี้จะไปในทิศทางเดียวกัน นะคะแต่ถ้าเป็นของอุปสงค์จะไปในทิศทางคนละด้าน เพราะว่าอันนี้คือความประสงค์ของผู้ขายเนาะฉันเต็มใจจะขายราคานี้ฉันอยากขายเพราะมันแพงเพราะจะได้กำไรนะคะมันจึงเป็นกฎที่เราต้องจำเมื่อเราหนูอธิบายกฎของอุปสงค์อุปทานให้พูดหรือให้เกริ่นประโยคว่าราคาขึ้นก่อนนะคะทิศทางของราคาก่อนจึงจะไปในทิศทางของ การซื้อหรือการขายของผู้ซื้อและผู้ขายนะคะหากเจอในข้อสอบเนาะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายนะคะตารางการเปรียบเทียบการซื้อและการขาย เพื่อจะให้หนูทำกราฟเป็นนะคะ แต่ไม่ยากนะคะเรื่องนี้ เพราะเราไม่ถึงขั้นคำนวณอะไรลึกเนาะแค่ทำกราฟเป็นนะคะ